สวัสดีครับ มาวันนี้อยู่กับอิสระ 160 นะครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องท่อผ่านะครับ ก็แอบไปใส่ท่อมานะ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงกันนะครับ มาครับของที่ใช้นะครับ ยี่ห้อที่ใช้นะก็จะเป็นของชานสปีดนะครับ ชานสปีดหลังจากที่ดูใน YouTube นะหลายๆเจ้านะครับ ก็รู้สึกว่ามันมีเสียงที่โอเคเลยนะครับ แล้วผมก็คิดว่ามันโอเคด้วยนะ มาดูรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนนะครับเนี่ยโลโก้นะครับสวยนะครับ ทำมาได้สวยนะรอยเชื่อมนะครับ ก็เข้าใจว่าเป็นของที่ผลิตมาเพื่อทำเป็นจำนวนมากนะทำขายเป็นจำนวนมากนะครับ การเชื่อมอะไรอย่างเงี้ยก็ ยังถ้ามันสังเกตดีๆมันจะยังดูไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ แต่ว่า โดยรวมดูดีนะครับ นี่ครับปลายท่อนะครับสามารถใส่กันร้อนเดิมได้แล้วก็ปลายท่อเดิมได้นะครับปลายที่ครอบท่อ นะครับส่วนเรื่องสีอะไรนี่ก็โอเคเรียบร้อยดีนะ ในส่วนของคอนะครับก็อย่างที่ว่าไปนะครับรอยเชื่อมยังไม่ค่อยเรียบร้อยดีนะเหมือน ทำเยอะนะครับเหมือนยิงเร็วนะเชื่อมเร็วนะครับแต่ของที่ให้มาก็ครบๆเนาะดูสวยงามดีแล้วก็มีช่องใส่เซ็นเซอร์ O2 ด้วยนะครับ ก็ภายนอกนี่ก็ถ้าใส่ไปนี่ก็คือเท่เลยนะก็ถ้าไม่มานั่งสังเกตอะไรละเอียดขนาดนั้นนะครับถ้าติดกับที่รถนะครับ มันก็ถือว่าเป็นอะไรที่สวยงามเลยทีเดียวนะ ต่อมาเรื่องเสียงนะครับเสียงคือโอเคเลยนะท่ออันนี้เป็นท่อผ่าหมกนะครับ ผ่าหมกนะปรับเสียงไม่ได้นะครับราคาจะอยู่ที่ 1,000 นะฮะ 1,000 กว่าๆนี่แหละนะครับปรับเสียงไม่ได้แต่ว่าเสียงเพราะนะเอาจริงนะครับ แต่ผมก็ได้มาถอดมันออกแล้วนะครับหลังจากใช้ไปอยู่หลายวันนะ ถอดไปเปลี่ยนใช้ท่อเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะถอดออกทำไมเรามาดูข้อดีมันก่อนนะครับข้อดีคือเสียงเพราะนะเอาจริงนะครับเพราะเลยนะครับไม่คิดว่าราคามันไม่แพงนะแต่ว่าเสียงมันเพราะใช้ได้เลยนะครับต่อมาคือมันดูซิ่งเลยนะครับเสียงพอรถมันมีเสียงเนี่ยมันก็ดูซิ่งขึ้นนะครับแล้วตรงคอเลสนะมันสวยนะครับเวลาดูไกลๆเวลามองนะ มันดูซิ่งขึ้นจริงๆนะครับในราคาที่มันไม่แพงมากจนเกินไปนะ ก็สามารถเอามาใช้ได้นะครับถ้าใครชอบนะเอามาใช้ใส่ได้เลยนะตัวนี้โอเคเลยนะครับความทนทานยังไม่รู้นะว่าทนแค่ไหนนะเพราะว่า ถอดออกไปแล้วนะครับแต่คงคิดว่าน่าจะใช้ได้อยู่นะครับเห็น ช่องอื่นเขาใช้กันหลายปีอยู่นะครับก็ยังอยู่ดีนะเสียงไม่ดังมากจนเกินไปนะครับดังแบบว่าพอดีพอดีนะครับ แต่ว่าตอนที่อยู่ในรอบสูงนะมันก็ดังยาวไปเลยนะครับ รอบเดินเบาก็โอเคก็เงียบๆนะทุ้มๆนะครับ ถ้าไม่ขับเร็วมากมันก็ยังทุ้มๆแล้วเป็นอะไรที่เพราะอยู่นะครับ แล้วมาดูเหตุผลนะครับว่าทำไมถึงถอดมันออกนะครับ ถอดออกทำไมนะใช้ไม่กี่วันนะ อย่างแรกเลยคือนะครับ แรงต้นมันหาย แรงต้นนะแรงบิดมันหายนะครับ ถามว่าหายเยอะไหมนะครับก็ ไม่เยอะถึงขนาดที่รู้สึกได้ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็รู้สึกได้ว่ามันหายไปนะครับมันแก้ไขได้ไหมแก้ไขได้นะครับถ้าไปไล่เม็ดหรือไปทำคลัตช์นะครับ ซึ่งผมคิดว่าผม ยังรถยังใหม่อยู่นะเพิ่งจะ 2,000 กว่าโลนะครับยังคิดว่ายังไม่จำเป็นต้อง ไปทำอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าจุดเด่นของเครื่องยนต์160นะครับเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับ คือแรงบิดแรงต้นที่มันดีนะ ผมยังอยากใช้เครื่องยนต์หรือว่ายังอยากใช้ แรงดิบนะเดิมๆของมันนะครับ อยากจะลองใช้ให้ได้มากที่สุดนะเพราะว่ารถมันก็ยังใหม่อยู่นะครับยังอยากใช้ประสบการณ์รถเดิมๆอยู่นะคือถ้าแรงต้นมันหายเนี่ยคือ สำหรับตัวนี้คือคงแย่เลยนะครับเพราะว่าใช้ในเมืองด้วยนะตอนออกตัวตอนอะไรเงี้ยมัน ค่อนข้างจำเป็นนะแล้วก็รู้สึกว่าขัดในใจด้วยครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยไปได้เร็วกว่านี้นะแต่ว่าพอใส่ท่อแล้วรู้สึกว่ามันโล่งนะมันโล่งไปแล้วมันก็ แรงมันหายไปนะครับถามว่ามันแย่ขนาดนั้นเลยไหมขนาดแบบเอ้ยหายไปขนาดนั้นเลยเหรอแรงต้นไม่นะครับผมรู้สึกว่ามันหายไปสักหน่อยหนึ่งนะนิดหนึ่งนะครับ ถือว่ารู้สึกได้นะแล้วก็ เคยเอารถไปขึ้นเขาใหญ่นะครับ รถเดิมๆเนี่ยยังไหวอยู่นะครับแต่ว่าถ้าใส่ท่อไปนี่คงเสียงคงลั่นอยู่นะครับ คงแย่เลยนะเพราะว่าใช้เดินทางไกลด้วยก็ ยังอยากได้ character ที่มันยังเงียบๆอยู่นะครับเครื่องยนต์เดิมๆนะเพราะว่าเสียงท่อเนี่ย มันเป็นรถ automatic ใช่ไหมล่ะถ้าขับไปมันก็ปื๊ดยาวเลยอย่างนี้นะครับมันไม่เหมือนรถเกียร์นะ ก็เลยตัดสินใจใช้ของเดิมก่อนนะครับใช้เครื่องยนต์เดิมๆประสิทธิภาพเดิมๆของมันก่อนนะดูว่ามันเป็นยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวถึงเวลาค่อยปรับแต่งกันอีกทีนะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจหรือใครอยากเห็นนะว่ามันเป็นยังไงครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็มาอัปเดตให้ดูเฉยๆนะก็กะว่าจะมารีวิวแหละใส่ท่ออะไรเงี้ยแต่พอถึงเวลาจริงๆนะครับก็ดันไปถอดออกซะแล้วนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ